ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มีโอกาสดีมากที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งเรานะครับมีต้นทุเรียนมีทุเรียนให้ชิมครับเป็นเจ้าแรกของจังหวัดเชียงรายเลยนะครับนี่ครับสวนทุเรียนอยู่ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับ ใครจะเชื่อว่าทุเรียนเชียงรุ้งมีนะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามารู้จักกับเจ้าของสวนกันนะครับเนาะนี่ครับ ปีแมวครับเนาะ
เจ้าสวัสดีค่ะ
ปีแมวครับที่ครับ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนี่ปลูกมาตั้งแต่ปีไหนครับ
อ่าต้นแรกที่ลงปีห้าสองเจ้า
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองตอนนี้ก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดอ๋อครับ
หมายความว่าบ่ได้ทุกต้นนะเจ้า
ครับ
หมายความว่าเขาปลูกไปเรื่อย
อืมแต่ก็เป็นเจ้าแรกจริงๆเพราะว่าทุเรียนเชียงรายนี่มันมีเหมือนมีไผ่มีแต่นะครับเนาะครับ
ๆเจ้า
เดี๋ยวปลาปีโอ้นี่ครับดอกกำลังเริ่ม
เจ้า
แต่ว่าทุเรียนที่นี่ปีมันบอกว่ามันจะออกจ้ากว่า
ตั้งตั้งลุ่มเจ้า
ที่อื่น ครับเพราะว่า
เป็นที่อากาศ
บ้านเรานี่อากาศหนาวกว่าเนาะ
เจ้าอากาศหนาวกว่า
อ๋อครับ เดี๋ยวปีบนปลาเดินดูแป๊บหนึ่งครับ
เจ้า
ไปดูต้นนี่ถือว่ามันมีหน่วยโรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆนี่กะว่าจะมาชิมแบบถึงต้นครับไม่ต้องไปถึงจันทบุรีละ
อันนี้อันนี้ อันนี้ถ้ามองไม่นี่ปจะแอบอยู่นี่หนึ่งหนึ่งแกน
โอ้
แอบอยู่ตรงนี้จะหนึ่งแกน
นี่โอ้นี่ครับ
เพราะนี่มันจะเป็น
เดี๋ยวจะมันย้อนแสง
จ้ะ
ทุกคนดูหน่อย นี่ครับ มีจริงหรือไม่มีจริงคือนี่ครับ
<laughs> พอดีอันนี้เปิ้นจะลงมาจาก
นี่ นี่ครับอันนี้หมอนทองเหรอครับ
หมอนทองเจ้า
อืมครับ ครับ โอ้ แล้วก็ต้นของปีเป็น เนี่ยครับทำไมมันเป็นพุ่มดีอย่างนี้ครับเนี่ยลองดูต้นนี้ครับ
เอออันนี้จากที่เขามีประสบการณ์นะเจ้าก็
ครับครับครับ
มันมันยาวเปื่อยไปเขาก็เด็ดเขาก็พยายามแต่งมันไปเรื่อยๆอะจ้ะ
ครับ
เพราะเขาเขาเป็นเจ้าสวนเขาก็จะมองว่า เอ่อถ้าต้นไม้เขาสูงการจัดการดูแลการ ที่เขาจะต้องมาทำมันอย่างกับมันเนี่ยมันยาก
ครับ
เขาก็เลยพยายามทำให้มันต้นเตี้ย
อืม
จ้ะ
ปลูกกว่าจะปลูกได้ขนาดนี้ต้องเสียไปกี่ต้นครับหรือว่าปลูกก็เป็นเลยเหรอครับ
เอ่ออันนั้นคือต้นแรก อ่าเดือนกรกฎาห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูต้นนี้ครับสวยมากเลยครับเนี่ยครับ
ปีห้าสอง
นี่อ๋อนี่ตั้งแต่ปีห้าสองเลยครับ
จ้ะอันนี้คือต้นแรกของสวน
โอ้ ลุงเด่นก็ตาถึงไง นี่ครับดู นี่ครับ แต่แล้วลูกมันอยู่ไหนครับนี่มันยังไม่ออกเหรอครับหรือเป็นแค่นี้
อันนี้นี่ยังบ่ออกเจ้า
นี่เหรอครับนี่นี่ครับ
ตอนนี้กำลังหาจะดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นต้นทุเรียนอ่อนๆนี่ครับ นี่คือผลของทุเรียนนะครับ
ฮัลโหลเจ้า
อ๋อนี่ครับกำลังจะออกมาเต็มเลยนี่ครับ
เจ้า
อ๋อนี่ครับ นี่ครับ
อ๋อเข้ามาได้เลยเจ้า
กำลังจะออกมาเต็ม ถ้าออกก็เป็นแบบนี้เนาะ นี่ครับ
เข้ามาแอลได้เลย ตอนนี้อยู่ไหนเจ้าเจ้าไหนอยู่ไหน
นี่ครับอืม ระยะอันนี้เขาเรียกว่าระยะกลีบดอกร่วง
ตัวนี้นะ จ้ะอันนี้คือเก็บดอกหลวงเป็นหางแย่แล้ว อันนี้นี่คือคือเป็นลูกทุเรียนแล้วนะเจ้าเนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ อันนี้จะเป็นทุเรียนเหรอครับนี่
เจ้าอันนี้คือลูกทุเรียนละนี่จ้ะ
อืม ครับ
นี่เป็นลูกทุเรียนละ
พี่เคยไปทำสวนทุเรียนมาหรือเปล่า
ครั้งแรกในชีวิตคือสวนนี่
อ๋อ นี่ครับเกษตรกร
อันนี้คือสวนแรกจริงๆของของชีวิตตีตีทำสวนอยู่
ครับ มีประมาณกี่ต้นครับสวนนี้
อ่าทั้งมดทั้งน้อยทั้งใหญ่รวมแล้วก็สองร้อยกว่าต้นจ้ะ
สองร้อยกว่าต้น โอ้โห
ในพื้นที่แปดไร่
แปดไร่สองร้อยกว่าต้น แต่ในสวนของพี่เขาก็มีผสมผสานครับ มีกล้วยมีมังคุด
ผสมผสานทั้งหมด
ลำไยลิ้นจี่
เจ้า
กาแฟ
เจ้า
ก็
คือแตะกอนเนี่ยเขาปลูกส้มมันเป็นพืชเชิงเดียวทำให้เวลาเขาได้ผลผลิตเนี่ยเขาต้องรอปีหนึ่งถึงจะได้
ครับครับ
แต่เนี่ยเมื่อเขาปลูกแบบเนี้ยในในระหว่างที่เขารอเขาอาจจะได้กล้วยก่อนได้ขนุนก่อนได้มะม่วงก่อนได้ละมุดอย่างเงี้ยเจ้า
อืม ครับครับ อืม ครับ
แต่หลักของมันก็คือ
ทุเรียน
ทุเรียน
จริงช่วงนี้ทุเรียนก็ราคาโอเคเลยเนาะ
ราคาโอเคแล้วของตีสวนเนี่ยจะขายบ่ได้ขายส่งปอก้าขายให้กับคนที่เปิดมาแอลตีสวนเพราะยัง
ครับ อ๋อ
เปิดมาแอลตีสวนเนี่ย
แพงเหมือนเมืองนนท์ไหมครับอย่างนั้นนะ
มาแพงเจ้า
ขายเป็นกิโลเหมือนกันเหรอครับ
ในตลาดในตลาดขายร้อยห้าสิบทีนี้จะขายอยู่ประมาณร้อยสาว
ครับ โอ้ถูกกว่าตลาดอีก
ถูกกว่าตลาด
เหมือนเมืองนนท์ไหมที่ว่าจองไว้เออ ผม
<laughs>
แกละหมื่นอะไรอย่างงี้
จองได้จองได้แต่บ่ได้ราคาแพงขนาดนั้นจ้ะ
อ๋อ เออ เดี๋ยวผมจะมาจองครับ
จอง <laughs> จองได้แต่บ่ได้แพงขนาดนั้น
อ๋อ
อันนี้ทุเรียนบ้านเฮาอ่ะมันจะมีอยู่หลายรุ่นอันนี้อันนี้คือกลีบดอกหลวงละเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้นับไปแหมร้อยสาวัน
อ๋อร้อยยี่สิบวัน
นะจ๊ะ ร้อยสาวันก็จะแก่และกินได้
อ๋ออีกอีกสามเดือนก็อีกสี่เดือนเนาะ
เจ้าอีกสี่เดือนแล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งคือนี่เปิ่นห้องว่า
อ๋อ อ๋อเนี่ยผมกำลังสงสัยตรงนี้อยู่ครับนี่
จ้ะ อันนี้ก็คือแหมรุ่นหนึ่งที่เปิ่นจะออก
อ๋อจะออกเดือนไหนเหรอครับทีนี้
อันนี้อันนี้ถ้ามันมันปูดออกมานี่อีกเดือนหนึ่งถึงจะดอกอ่า
ก็พฤศจินั่นเหรอครับ
ต้นนี้มันแบบ ก็มันก็จะมีเหมือนกับว่าทุเรียนบ้านเขาเนี่ยมันจะมีไปเรื่อยๆมันจะมีอยู่สามรุ่นในหนึ่งต้น
โอ้ปีนึงออกสามครั้งเหรอครับโอ้แล้วที่ที่เอ่อสมมุติว่าแถวเมืองไอเมืองจันทน์นี่ออกกี่กี่รุ่นครับ
ก็บอกฮู้เหมือนกันนะเจ้าแต่ว่าของเขาเนี่ยคนตั้งตั้งภาคตั้งปุ่นน่ะเปิ่นมาเปิ่นบอกว่าหนึ่งลำต้นของเขาเนี่ยแตกลายงาอยู่ตลอดเวลาหมายความว่าเปิ่นขยายอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ครับครับ
แล้วเปิ่นบ่มีโรค
อืม
เจ้าแล้วใบเปิ่นเขียวหนาเอเนาะ
แล้วเรื่องรสชาติล่ะครับ มีคนมาชิมมั้งก่อน
รสชาติสุดยอดเจ้าเปิ่นบอกนะคือลูกค้าที่เปิ่นมาเปิ่นบอกว่าบางคนเปิ่นก็บอกว่าสาวปีแล้วที่บ่ได้กินทุเรียนรสชาตินี่
อ๋อ โอ้โหฟังแล้วขนลุก <laughs> ฟังแล้วขน
เจ้า เฮาเองเฮาก็บ่ได้ฮู้เฮาก็บ่ได้คิดว่าโอ้อันหยังมันจะขนาดนั้นเปิ่นแต่เฮาเฮาเข้าใจว่าทุเรียนเฮาน่าจะแก่
คือว่าทุเรียนถ้าเรามามาเรามากินที่สวนมันเป็นทุเรียนที่แก่จริงๆอ๋อ
แก่จัดจากสวนเลยคือบางทีเนี่ยเอ่อควันตรงเนี้ยจะมัน
ครับ
มันมันปลิแล้วมันคือมัน แก่จัดละ
ครับครับ
เก้าสิบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละคือทุเรียนมันเต็มที่
โอ้ยผมฟังแล้วขนลุก <laughs> ลุงเด่นต้องมาชิมแน่นอนครับ
ต้องมาชิมเจ้าต้องมาชิมเจ้าต้องมาชิม
นอกจากที่พี่จะมีเอ่อทุนต้นเรียนก็ยังมีมีจุดจำหน่ายเนาะเขาก็ทาบกิ่งอะไรอันนี้จำหน่ายให้เกษตรกรตัวแล้วก็ใครที่อยากจะเอาไปปลูกก็มาปรึกษาได้ไหมมาปรึกษาได้ครับ
เจ้า เจ้า เอ่อตอนนี้นะเจ้าเฮาก็เฮาอยากจะเนี่ยให้เจียงไฮ้เนี่ยมีเศรษฐกิจในเรื่องของผลไม้ที่เปิ้นบอกว่าเจียงไฮ้อะเนี่ยบ่ได้ภาคเหนือปลูกบ่ได้เนาะ
เออจริงจริง
เฮากำลังเฮากำลังเนี่ยว่าลบลบกำเรานั่นว่าเฮาเนี่ยได้เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้อวดว่าเฮาเก่งหรือว่าหยัง
ครับ อ่า ครับ
มันอาจจะเป็นด้วยความที่เฮาเป็นหนี้เยอะเฮาถึงหา
โอ้ผมฟังนี่ยังขนลุก
เฮาถึงหาไม้ชนิดเนี่ยมาปลูก
ครับ
เพราะว่าเฮาจะปลูกทุเรียนเฮาจะปลูกลำไยหรือว่าเฮาจะปลูกพืชพื้นบ้านเฮาเนี่ยเฮามาดูราคาแล้วมันค่อนข้างจะวูบวาบลงไป
ใช่ใช่พอปลูกเยอะก็ราคาลง
เจ้าแต่ทุเรียนเนี่ยบ่เคยมีไผปฏิเสธเลย
ครับ
ทุเรียนถ้าขายจากสวนนี่กิโลห้าสิบบาทเจ้าสวนอยู่ได้
ครับ
อยู่ได้อยู่ได้เพราะหยัง
อืม
อยู่ได้เพราะหยังหนึ่งต้นทุนบ่ได้สูงเลยในการดูแลต่อต้นต่อปีเนี่ยเพราะว่า
ครับครับ อืมยิ่งยิ่งต้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยก็ได้ผลผลิตเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ได้เยอะเจ้าอ่าอย่างปีเนี้ยอย่างต้นเนี้ยปีที่แล้วได้อยู่ต้นเนี้ยสองหมื่นกว่าบาท
ครับครับ โอ้
กะ
ทั้งทั้งฤดูกาลสามสามฤดูกาลนั่นนะครับ
ฤดูกาลเดียว
ฤดูกาลเดียวแล้วโอ้ต้นนี้ได้ตั้งหกหมื่น
สองสองหมื่นกว่าบาท
กับสองหมื่นกว่าก็สาม
สองหมื่นสองหมื่นกว่าคือชุดที่มันออกเต็มที่เนี่ยมันได้สองหมื่นกว่าบาทมันก็เจ้าแล้วก็ถ้ามันชุดที่มันออกอ่าน้อยๆเนี่ยมันก็จะได้ไปตามนั่น
ครับ อ๋อ ครับครับแค่
แต่เขาคิดแค่ในฤดูกาลเดียว
ต้นเดียว โอ้โหต้นนี้เป็นต้นแรกเลยนะครับนี่
เจ้าต้นแรกนี่คือแรงบันดาลใจว่าเขาสามารถปลูกได้
โอ้โห ดูก็ไม่ไม่สูงนะแล้วก็เขาก็จะมีกิ่ง
เยอะ
กิ่งเยอะครับ
เจ้าคือกิ่งเยอะกิ่งตีดีเนี่ยก็ทำให้ลูกทุเรียนติดดี
กิ่งนี้ ครับอืมครับสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
เจ้าอันนี้ก็ในสวนนี้ก็จะผสมผสานจะมีลองกองตัวเนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาตรงนี้นะจ๊ะ
ครับต้นลองกองตามไปดูครับตามไปแมวไปดูครับสุดยอดอยู่ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งเลยนะโอ้โหเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งดึงดูดของ
ที่เหลือจากหน้าหนาวรอดจากหนาวมานะ
อ๋อนี่ลูกหนึ่งครับ
แต่ว่าอันเนี้ยความจริงกิ่งนี่ก็จะมีอยู่สามแกนแกนประมาณเนี้ย้
โอ ครับนี่ย้อนแสง
แต่ว่า เปิ่นไปโดนลมช่วงเดือนมีนาหล่นไปแค่สองแกนนะ
ครับ โอ้อันนี้ก็ต้นใหญ่เหมือนกันครับเนาะ
แต่อันมื้อนี้ก็คือเป็นระยะห่างแย่หมดละตีตีเห็นอยู่หั่นนะจ๊ะ
ครับครับ
ก็คือ
พ่อมันจะ
จะพัฒนาเป็นเป็นหน่วยละ
อ๋อครับ
จ้ะ
สุดยอด <laughs> เจ้าแรกในเชียงรายและแถมไม่พอปีสองปีนี้อาจจะขายถูกอยู่อีกอีกหน่อยผมว่า <laughs> ต้องได้จองครับลูกละพัน
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะมาจองรอบๆนะฮะโรงเรียนจะมาจองเลยเอาเลยสามลูกสี่ลูกเนี่ยเดี๋ยวช่วงประมาณเดือน
อ่าน่าจะเป็นสิงหากันยา
นี่ครับถ้าว่าเพื่อนๆที่ตามผมตอนนี้ผมถ่ายคลิปวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเอ่อ
เมษา
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับเดือน เดือน
พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา
สิงหาครับใครมาเที่ยวเชียงรายนะครับกับมาชิมทุเรียนเชียงราย อยากจะเห็นว่าอ๋อเขาปลูกยังไงมาดูที่สวนแล้วก็มาชิมที่สวนเลย
เจ้า
มาซื้อที่สวนก็ลูกละ ตามกิโลอ่ะขายไปกิโลครับ
สามกิโลเจ้าแต่จะขายถูกกว่าท้องตลาด
แล้วก็ขายถูกกว่าท้องตลาดอีกโอ้โห
เจ้า แล้วมาถ้าถ้ามาเนี่ยก่อนจะซื้อก็จะให้จิ้มก่อนบ่พอใจก็บ่ต้องซื้อ
เนาะ แล้วจะเปิดแบบ เมืองจันทร์ได้ไหมครับเนี่ยบุฟเฟ่อะไรหัวห้าเก้าสี่เก้าเก้าอะไรเงี้ยกินเงาะกินทุเรียนไปอย่างเงี้ย
อ่ามันบ่สามารถทำอย่างนั้น
แต่เขาได้เขาได้เป็นแสนหัวเขาได้เป็นพันหัวนะต่อวันอ่ะ
มันมันบ่สามารถทำอย่างนั้นได้เจ้าเพราะบางทีของของเฮาเนี่ยมันบ่ได้สุกพร้อมกันทีเดียวเพราะของเฮามันบ่เยอะเนาะ
อ๋อ
มันบ่ได้สุกพร้อมกันอย่างบางคนเปิ้นมาเปิ้นก็อยากจะซื้อกลับบ้านอย่างเงี้ยเจ้าเฮาก็ยังบ่สามารถจะเปิดอย่างนั้นได้เพราะคนที่มาเปิ้นบ่สนใจเรื่องเงาะเลย
อ๋อแมนแมนครับแมนครับ ครับ ครับ อ๋อ
เขาบอกว่าจิ้มเงาะล่อล้ำหนาเปิ้นบ่สนเลยอ่ะเจ้า
<laughs> เดี๋ยวเขาจะอิ่มก่อนใช่ไหม
เจ้า
<laughs> เดี๋ยวมันจะอิ่มก่อนครับโอ้นี่ครับมีสองลูกแล้วครับ อ่าเขาทาเขาทาครับ ตอนนี้ก็มีมีคนมาดูงานกับทุกวันกันนะครับเนาะ
เจ้ามาทุกวันคนที่เปิ้นสนใจบางคนเปิ้นก็ เอ่ออยากจะเปลี่ยนแปลงอาชีพเนาะตอนเนี้ยสวนที่เป็นเปิ้นฮ้องว่า เป็น อ่า จากสวนเฮาเนาะจากสวนเฮาเป็นสวนแรกเฮาปลูกได้แปดเก้าปีมีแหมสวนหนึ่งซึ่งปีเนี้ยเปิ้นก็ได้ผลผลิตแล้ว
ครับ อ๋ออยู่บ้านไหนครับ
อ่าอยู่ตำบลเวียงเหนืออยู่บ้านเวียงปางคำ
อ๋อครับ
เจ้า อันนั้นเปิ้นแรงบันดาลใจของเปิ้นก็คือ เปิ้นเบื่อเนี่ยนะ เปิ้นก็เลยอู้กันว่าเอ่อป่ออยากจะเปลี่ยนอาชีพป่ออยากจะ
อ่าอ่า เขาก็มาที่ติดต่อปีแมวนี่แหละครับ
เจ้าเพราะเป็นคนบ้านเดียวกัน
อ๋อ
ปีเป็นคนเวียงเหนือ
ค่ะอ๋อ
อ่าก็เจอกัน ก็ว่าเปิ้นก็ถามว่า ตัวเนี้ยหยัง ก็บอกว่าเฮาเนี่ยสวนปลูกทุเรียน ป่อไก่เนี่ยนะป่อลองไปแอวพอล้อเปิ้นก็เลยมา
แล้วเอานี่ปลูกในนาก็ได้เหรอครับ
ได้เจ้าแต่ของอ่าปหลวงไว้เนี่ยที่เปิ้นปลูกเปิ้นเปิ้นยกล่องแบบ สวนตังตังนนเนาะเปิ้นยกแปลงยกแปลงแล้วก็ปลูก
อ๋อ ครับครับ
ปีนี้ปีที่สี่ได้สี่ปีกับแหมสามเดือนมีติดผลผลิตละ
เก็บ โอ้สี่ปีกว่าเองครับ
เจ้า
ปลูก
แต่
ทุเรียนง่ายได้ดีกว่าไอ้ได้ก่อนยางพารายางพารายังเจ็ดปีเนาะ
เจ้าก็คือเฮาก็ให้คำปรึกษาเปิ้นตลอดเนาะว่าช่วงเนี้ยอ่าควรจะให้ปุ๋ยหยังเมื่อเปิ้นได้สามปีปลายเนี่ย เดือนตุลาพฤศจิกาก็บอกเปิ้นว่าควรจะใส่ปุ๋ยเพื่อเอาดอกเนาะ
ครับครับแต่ครับ ถ้าสมมติใครสนใจจริงๆมันมีเทคนิคในการปลูกอีกหลายวิธีอยู่ผมก็เคยดูคลิปผมปีแมวสั้นๆที่ว่า
เจ้า
ทุเรียนบ้านเราเนี่ยมันหนาวยังไงนะมันหนาวเนี่ยเคย
เจ้า ต้องห่มผ้าให้เปิ้น
ต้องห่มผ้าให้เพราะว่า เพราะว่าเคยปลูกแล้วมันตาย
เจ้า
อ่าครับก็ก็มีวิธีมีวิธีห่มผ้าเอาคร่าวๆวิธีห่มผ้าให้ทุเรียนคือ ถ้าช่วง
เอ่อ พฤศจิกาธันวาเราจะรู้ละว่า
ครับ มันหนาว
อากาศในบ้านเราจะเป็นจะใดเพราะจะมีพยากรณ์อากาศอยู่ตลอดเวลา
นั่น ครับ
นะเจ้า
ครับ
มันก็จะมีพยากรณ์อากาศว่าเออจะมีอาการอ่าอากาศเปลี่ยนแปลงอีเนาะเจ้าเนาะจะมี
ครับ
ฝนถ้ามีฝนน่ะอันตรายที่สุดในช่วงของเดือนธันวา
อ๋อทุทุอ๋อทุเรียนถึงต้นใหญ่อย่างนี้ก็กลัวฝนอยู่แล้วครับ
กลัวเจ้า
อ๋อ
ฝนฝนถ้าฝนปกติทั่วไปนี่มันกลัวนะแต่มันจะไปกลัวในช่วงของเดือนธันวาเพราะว่ามันมีฝนแล้วมันมีหนาว
ครับ อ๋อ
จันทบุรีตั้งปุ่นน่ะเปิ้นมีฝนแต่เปิ้นบ่มีหนาว
อ๋อครับ
เปิ้นอยู่ได้แต่ของเฮาเนี่ยของปีโซนตั้งลุ่มนั้นตายไปสามสิบกว่าต้น
ครับ โอ้
ที่เจอแล้วให้ผลผลิตแล้วตัวปลูกได้สามปีเปิ้นได้ผลผลิตแล้วหมดอะ
โอ้
ฝนตก หนาวเฮาบ่ฮู้เนาะมีวิธีการจัดการเจ้าตั้งลุ่มตายหมดเลย
ครับครับ
ตั้งบนกว่าจะฟื้นกว่าจะได้ผลผลิตปิกมาแหมได้เป็นสองปีมั้ง
โอ้
กว่าจะฟื้นเปิ้น
ครับครับ ก็จะมีการห่มผ้า
เจ้าก็คือห่มผ้าของปีก็คือใจแกบแกบโค้งเขาเนี่ย
อ๋อใช้แกบใช้กระอ่าครับครับ
แกบโค้งจากโฮงสีเขาเนี่ย เอามากองสุมให้เปิ้น
ครับ
นะเจ้าเอามากองสุมให้เปิ้นแล้วก็เอ่อ สำคัญก็คือฮอร์โมน ฮอร์โมน
ครับ
แมกนีเซียมสังกะสียาชราสามตัวนี้ปีจะบ่ขาดเลยช่วงหน้าหนาวปีจะต้องฮื้อบ่อย
อืม ครับครับ
จะฮื้อบ่อยอ่าอาจจะเป็นสิบวันครั้งหรือห้าวันครั้งเขาก็ดูที่สภาพอากาศถ้าเลขตัวเดียว
ครับ
หกเจ็ดแปดอีนะ
ครับ
ต้องอัดฮอร์โมนให้เปิ้น
อ๋อ
นะเจ้า
เออช่างใช้ประสบการณ์เหมือนกันเนาะ
นั่นนะ เจ้า
ก็ต้องมีความใส่ใจมันเหมือนกันนะครับเนาะ
โอ้เหลือลูกน้อยกันเจ้า
<laughs> แต่ว่าถ้ามันโตอย่างนี้แล้วถ้าเรารู้เรารู้อยู่อยู่กับมันทุกวันเราก็รู้นิสัยใจคอมันมันก็อยู่เราก็อยู่ได้
เจ้า แต่จะได้จะได้ช่วงหน้าหนาวอ่ะเปิ้นก็ตึงใบร่วงอันนี้ถ้าย้อนมาเมื่อประมาณสักมกรากุมภา
ครับ
จะบ่หันสภาพนี่นะเจ้า
จะมามีใบเลยเหรอครับ
ต้นต้นทุเรียนเนี่ยจะใบจะเหลือน้อยโทรมใบจะซีดเหลือง
อ๋อ
ถ้าถ้าไผมาหันช่วงนั้นน่ะจะใจถอดหมดเลย
อ่าอ่าครับ
แต่เฮาเฮาอยู่กับมันเฮาฮู้แล้วว่าอ๋อเฮาจะต้องฟื้นเปิ้นจะใดนะเจ้าเฮาจะต้องฟื้นเปิ้นจะใด
อ๋อครับ
เมื่อถึงเวลาใบแบบไหนเปิ้นจะฮื้อดอกแล้วใบแบบไหนเปิ้นจะติดหน่วย
นี่ครับ อ๋อ
เจ้า
อ๋อนี่ครับ
มันบ่ใจว่าดอกแล้วก็จะได้เลยก็บ่ใจ
ครับ ถ้าสมมติเราไปซื้อก้าพันธุ์ปกติตามร้านขายพืชเอ่อทุเรียนทั่วไปขายก้าไม้ทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้รับคำแนะนำเนาะมันก็อาจจะไปปลูกก็อาจจะไม่รอด
เอ่อ เจ้าก็ก็คือ บางทีร้านก้าเนี่ยเปิ้นก็บ่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องการปลูกเนาะเปิ้นก็บ่ได้มีประสบการณ์แต่อย่างของเฮาเนี่ยถึงแต่ที่สวนเนี่ยก็บ่ได้หมายความว่าบ่ซื้อก้านี่แล้วเฮาบ่ฮื้อคำแนะนำน่ะบางคนเปิ้นก็ปลูกไปแล้ว
ใช่ใช่ อ่าอ่าครับครับ
เฮาก็ฮื้อคำแนะนำเปิ้นเพราะเฮาอยากจะฮื้อเปิ้นได้
ครับ แล้วก้าก้าพันธุ์ที่นี่แพงกว่าตลาดไหมเริ่มตั้งแต่ทักกี่บาทครับ
เอ่ออันนี้อยู่ที่ต้นร้อยสาวบาท
ร้อยยี่สิบ
ร้อยสาวบาท
ถูกกว่าตลาดบ้านเราอยู่บ้านเราขายขายร้อยหกสิบ
ก็เจ้า <laughs> อ๋อเอ่ออันนี้ขายร้อยสาวบาทนะเจ้าแล้วก็สองร้อยห้าสิบนะเจ้าดังตีหันหันตะกี้นะเจ้าเนาะ
ครับ ต้นใหญ่ๆสองร้อยห้าสิบอ๋อครับครับครับ
เจ้าแล้วก็จะมีก้านยาวมีพวงมณีแล้วก็มีมูซังคิงนะเจ้า
ที่นี่เรามีหมดเลยครับ
ปลูกไว้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่ายังบ่ฮื้อผลผลิตนะเจ้า
ครับครับครับ
ยังบ่ฮื้อผลผลิตแต่เฮาปลูกไปแล้วเปิ้นตอบรับกับอากาศบ้านเฮา
อ๋อก็คือว่าปีมันจับจุดได้ว่าดูลักษณะใบลักษณะของ
เจ้า เจ้า
ขี้เป็นอะไรเงี้ยเนาะโอเคครับไป
เจ้า
เดี๋ยว มันจะมีแบบไหนครับ นี่ทาง
นี่อันนี้คือกำลังปลูก อันนี้อันนี้จะมีอยู่สามรุ่นยังหันชัดเจนเลย
ครับ
คืออันนี้กลีบดอกหลวงแล้วเนาะ
ครับ
อันนั้นระยะ
อ๋อ อันนี้ยังเป็น
อันนี้แหมระยะคือดอกยังบ่บานเตื่อ
ครับครับอ๋อนั่นก็จะบานก็มีครับนะ
เจ้า เจ้ากำลังจะบาน อันข้างบนนั้นเริ่มจะบานเจ้า
โอ้บานแล้วนะ ถ้าบานแล้วจะเป็นแบบไหนล่ะครับถ้าบานแล้วก็จะเป็นลูกเหรอ
บานบานแล้วกลีบดอกร่วงก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อก็พร้อมที่จะเป็นลูก
เจ้า แล้วอันเนี้ยก็กำลังจะดอก
ครับครับครับอ๋อ
อันนี้กำลังกำลังจะดอกคือ
สุดยอด
บ่ต้องห่วงว่าทุเรียนบ้านเฮาบ่น้อย
ครับครับ
ห่วงแต่ว่ามันจะมีกี่รุ่นในต้นเดียว แล้วเขาจะแยกอย่างใดให้เปิ้นติด
อืม
ใบแบบไหนถึงจะติด
ครับ
เจ้า
สุดยอดสุดยอด <laughs> มีเนื้อที่แปดไร่ก็ ผลผลิตก็ผสมผสานมีทั้งเงาะทุเรียนมังคุด ลองกองลำไย
อ่าลองกองเจ้า
ทุกอย่างเนาะ ไป
อ่ะเดี๋ยวจะปาไปพอต้นพวงมณีเนาะ
ครับอ๋อที่ออกทีวีนั่นเหรอที่ออกในเฟซนั่นเหรอครับทุเรียนเออทุเรียนพวงมณีนะนะ
พวงมณีเจ้า
อ๋อครับไปดูครับ
แต่ของปียังเป็นต้นอยู่นะ
ครับ
นั่นลองกองพอละ
ที่พวงมณีที่มัน
ลูกน้อยๆ
ที่เขาขายลูกละร้อยที่ออกเฟซนั่นเหรอครับ
เจ้าตอนนี้ที่สั่งเขามาแกนร้อยห้าสิบ แกนละร้อยห้าสิบบาท
แกน้อยๆนะครับ
แกนน้อยๆห้าถึงเจ็ดขีด
แต่ว่ามัน แล้วก้ามันแปลงกว่าครับนี่
ก้ามันพวงมณีค่ะของปีที่ขายอยู่เนี่ย ขายอยู่ ห้าแปดสิบบาท
โอ้ก็ไม่แพงเนาะ
มาแปลงเจ้า อันนี้ต้นได้สี่ห้าปี
อันนี้อันนี้อันนี้กี่ปีครับประมาณนี้นี่ต้นนี้ครับนี่ต้นหน้านี่ครับ
อันนี้เข้าปีที่สี่เจ้า
โอ้
เข้าปีที่สี่
ก็จะออกลูกหรือยังครับนี่ออกแล้วนี่เนาะ
ออกปีแล้วออกไปแล้ว
อ๋อครับออกไปแล้วครับ
ตีดอยเนี่ยออกไปตีอายุได้สามปีต้นนั้นขึ้นเข้ามาเนี่ยปีที่สี่ ปีที่แล้วติดไปอยู่สิบสามแกน ต้นเนี้ย
สิบสามลูกเลยเหรอโอ้
เจ้า สิบสาม
มีสักสองต้นก็พอกินนะ <laughs> อยากเห็นต้นพวงมณีครับเราตามไปดู ทุเรียนพวงมณีที่ออกในในเพจดังๆเขาเขาขายส่งกันลูกแล้ว
ตอนนี้ที่สั่งอยู่เนี่ย
จ้างจ้างพี่แมวไปปลูกให้ที่สวน <laughs> ไปปลูกเองก็ไม่เป็น <laughs> สุดยอดครับสุดยอด
ของปีจะปลูกแซมไปเรื่อยๆของปีจะปลูกแซมไปเรื่อยๆ อันนี้หมอนทองนี่ได้
นี่ครับ
ต้นข้างล่างอ่ะได้ปีกว่าเอง
ครับ
ต้นนี้ได้ปีกว่า
โอ้ปีกว่างี้ก็โอเคแล้วเนี่ย นี่ครับ ต้นนี้ปีกว่า
ปีกว่า
โอ้สวยเลยครับ
แต่ว่าของปีอันนี้มันจะเป็น อ่าติด เชื้อไอ
อ๋อถ้า
เป็นโรคนิดหน่อย
เราเลี้ยงมันเราก็จะรู้ว่ามันเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ
เจ้าเป็นโรคแต่ว่า ก็ พ่นยาเชื้อราไปแล้วก็บ่เป็นอย่างเดียวรอใบแก่ใบร่วง
ครับ อืมครับ
ใบใหม่ออกมาเขาก็รักษาใบใหม่เอา
ครับ
นะจ๊ะ อย่างต้น
อันนี้ต้นอย่างครับหมอนทองเหรอครับ
อันนี้หมอนทองจ้ะ
ครับ
พวงมณีอยู่ข้างล่าง
อ๋อเดี๋ยวตามไปดูพวงครับพวงมณีครับพวงมณีนี่มันมาจากจังหวัดไหนครับนี่
พวงมณีปีเอามาจากจันทบุรีจ้ะ
อืมครับ
ปีมาจากจันทบุรี
นี่ครับมาถึงแล้วครับ
อันนี้
ทุเรียนพวงม่ณี
เอ อ น่าจะได้ปีปีน้อยๆเนี่ย นี่นะ
มีกี่มีกี่ต้นครับ
ปีปลูกไว้ตีสวนตีต้นใหญ่ขนาดเนี้ยมีอยู่ห้าต้น
โอ้
ปลูกไว้อยู่ห้าต้น
สามปีได้กินเนาะ
เจ้า อันนี้ได้ได้ได้ปีกว่าๆ
วิธีการปลูกทุเรียนก็ไม่ได้ปลูกเรียงเป็นแนวเหมือนกับยางพงพาราแล้วแต่แล้วแต่
อ่าอันนี้
แล้วแต่แสงนะครับ
บ่ใช่เจ้าสวนเนี่ยที่มันเป็นแบบนี้คืออย่างที่ปีอู้ตะกี้ก็คือแต่ก่อนมันเป็นสวนส้มเก่า
อ๋อ
ต้นไหนมันโทรมต้นไหนมันตายก็
ปุดตัดทิ้ง
เอา ตัดทิ้งก็เอามาปลูกไปเรื่อยๆ
อ่าครับครับ
ปลูกทั้งลองกองปลูกเงาะอย่างไปเรื่อยๆเลยนะเจ้า
อ๋อครับ <laughs> เออ
บ่ได้ คือบ่ได้มีความรู้ว่าจะต้องปลูกแบบไหน
อ่าอ่าครับ
ก็คือปลูกไปแล้วที่นี่ เอ่อการที่เขาเป็นเจ้าสวนอยู่แล้วแล้วหนี้เขาบีบ ต้องบอกว่าคนมีหนี้อ่ะจะฮักต้นไม้นะจ๊ะ
ครับครับ <laughs>
เอ่อวิธีการปลูกของปีจะบอกบอกว่าจะเหมือนคนอื่นก็เพราะปีจะเลี้ยงต้นทุเรียนปีจะตัดยอดตลอด อันนี้ปีก็ตัด
อ๋อพอมันมียอดออกมาแล้วก็ตึ๊ดเด็ดกิ่งมันออกไปเลย
เจ้าอันนี้ปีก็ตัด
อ๋อเนี่ยฮะจะเห็นร่องรอยการการตัดกิ่งเพื่อที่จะ
เจ้า เพื่ออย่างเพื่อให้
นี่
เลี้ยงกิ่งเปิ่นใหญ่นะเจ้า ต้นนี่ก็เหมือนกันคือบางคนอยากจะได้ต้นทุเรียนสูง
อ๋อ ครับครับ
แต่ปีต้องการได้ทุเรียนต้นลำต้นใหญ่
อ่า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 ผมเห็นภาพผมเห็นภาพครับครับ
เจ้า เจ้า คือเมื่อเฮาตัดเปิ่น ตัดกิ่งตัดยอดเปิ่นก็จะลงเลี้ยงลำต้นก่อน
ครับครับ
มันก็จะอันนี้ก็เหมือนกันเมื่อกิ่งเปิ่นใหญ่เปิ่นแข็งแรงเปิ่นถึงเวลาเปิ่นก็จะแตกยอดออกไปแหม
ครับครับโอ้สุดยอดครับ
จ้ะ อันนี้อันนี้คือวิธีการที่ปีเขาจัดการในช่วงที่เขาปลูกใหม่นี่นะแต่ก่อนก็คือมันจะมีผู้ช่วยเนาะก็คือแมลงอย่างตัวที่ว่า
ครับครับ อ๋อ
มันก็จะมาเลาะแต่ก่อนนี่
แกบอกจะมีมันจะมีแมลงพันธุ์ชนิดหนึ่งมันจะมามันจะไปทำมันจะไปกินยอด
เจ้า เจ้า
แต่มันไม่รู้พันธุ์อะไรแต่
เออบ้านเขานี่เป็นห้องแมงแม่ฝนอะไรอย่างประมาณเนี่ยตัวดำดำจุดเหลือง
อ๋อ ครับครับครับ
แมงปีแข็งอะเจ้า
มันจะมากัดกินไป
เจ้า
ทำให้ทุเรียนเขาแตกยอด
เจ้าก็คือพอยอดมันตายเนาะ
ครับ
เออมันตายเขาก็เฮียนหู้จากธรรมชาติเจ้าเพราะสวนปี
ครับ
แทบจะบ่ใจยาฆ่าแมลง
อืมครับ
ของปีปีแทบจะบ่ใจยาฆ่าแมลงเจ้า
สุดยอดครับสุดยอดครับ เดี๋ยวพระ
ก็คือ
ครับ
ก็คือให้ธรรมชาติเปิ้น จ่วย
ครับ
เจ้า
เออสุดยอด
อ่าอย่างต้นนี้อย่างต้นนี้ก็เหมือนกัน ท่านก็จะจะหันว่ามันมีทั้งบานทั้งอ่าที่เป็นหัวกำไรและก็กำลังจะออกมาน้อยๆนะเจ้า
อ่าอ่าครับ ครับ อืม
คือในแต่ละต้นน่ะ
นี่สิงหาได้กินแน่นอนครับเนาะ
ได้กินเจ้า
โอ้โห
มันจะยาวลากยาวไปจนถึงธันวา
โอ้
เนอะ
ธันวาก็ได้กินเหรอครับ โอ้เดี๋ยว
ทุเรียนบ้านเราจะมีจนถึงพุ่น
ผมจะมารีวิวอีกหลายคลิปต้องรอติดตามนะครับคลิปรีวิวในการมาชิมเอ่อทุเรียนในสวนของพี่แมวนะครับ
เจ้า เจ้า
เดี๋ยวผมจะพาไปดูก้านะ
เจ้า
ก้าที่พี่แมวคุณพ่อไว้นะครับจะเป็นแบบไหนรอติดตามนะครับ
เจ้า ก็ตัดกิ่งเพื่อให้ลำต้นสังเกตว่าต้นทุเรียนจะแตกลายงาเลยด้วยซ้ำ
มีคนมีคนมาดูงานตลอดเนาะผมน้องมันบอกว่าปลูกมากี่ปีแล้วก็ครับ
ปีก้า
ปีปลายต้นเต่าเดิมอยู่
บ่เจ้าเดิมมาเฮาซื้อก้าน้อยมาปลูกเนาะ
ครับ
ซื้อก้าตี
อันนี้กี่ปีครับเนี่ย
ก็เลยมาดูงานครับ
ไหนเจ้า
นะเฮาซื้อก้าแปดสิบหรือว่าร้อยเนี่ย
อันนี้เอ่อได้ปีปลายอะเจ้า
เนี่ยปีกว่าครับ
อันนี้นะ
ประมาณนี้โอ้ครับ
ปีปลายแต่ว่ายังบ่อยากให้เปิ่นสูง ก็จะพยายามตัดยอดตัด
เด็ดเด็ดยอดเนาะ
นั่นแล้วก็ คือจะให้เปิ่นขยายลำต้นมันก็จะหันชัดเจนเลยว่าเฮา
ก็จะเด็ด ตัดยอดออกเรื่อยๆครับ อืม
มาเป็นตอนตอนนี่จ้ะ
ที่บ้านจะมี แมงเหมือนอย่างปีกแข็งๆครับมัน
ตัวอะไรดำ
เมียงอเลยเหี่ยหมดอะยอดนี่นะครับ
แมงน้ำฝนนั่นนะ เจ้า
ที่บ้านต้นใหญ่
เฮาก็จะได้มันอยู่เนาะแต่ของปีปีจะตัด ปีจะตัดมาตลอดเนี่ยจะหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนว่าปีจะตัด เพราะว่าต้องการให้กิ่งมัน มันใหญ่ไอ้เนาะอย่างลำต้นก็เหมือนกัน มันจะแตกลายงาออกมาเลย อันนี้คือวิธี
อืมนี่ครับต้นเล็กๆก็แตก
เจ้า
ต้นเล็กๆนี่ก็มีลักษณะของการแตกรายงานนะครับ
เจ้าอันนี้คือเปิ่นขยายออก
อืม
เจ้า
สุดยอดครับ ดูสวนนี่สวนนี่สวนเงาะเหรอครับเนาะ
เจ้าอันนี้เงาะ
แกก็จะเลี้ยงผึ้งเขาเรียกว่าผึ้งโกนนะครับผึ้งโพรงนะครับเอาไว้ผสมเกสรให้แก ล่อถึงเวลามากะ
จะบินต่อมอยู่ตรง
ครับ ครับแล้วเวลานั้นมาเขาก็เอาน้ำผึ้งไปขายได้ตัวเองต่างหาก
เจ้า
อยู่ครบวงจรนะครับ ไปเดินให้ปีแมวพาไปดูต้นกล้ามันแป๊บหนึ่งนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมจะให้ปีแมวฝากเบอร์โทรไว้ตัวนะครับไปตามไปดูครับ นี่เป็นกล้าพันธุ์ของของของปีแมวเขานะครับ
อันนี้อันนี้
นี่
อันนี้จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท
ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท
เจ้า
นะครับ ปลูกปลูกที่นี่ถ้าถ้าถ้าทำการดูแลรักษาดีแบบพอปีแมวกับสี่ปีกว่าก็เก็บผลผลิตได้เลย
ของปีสองปีกว่า
สองปีกว่าก็เก็บได้เลยครับ
เจ้า
ซื้อนี่ไปปลูกสองปีกว่า ได้แล้วเหรอ
อยู่ที่การดูแลนะ
ไม่ผมจ้างมันเท่าไหร่เนี่ยเอาจ้างปีแมวไปปลูกที่สวนผมหน่อยผมกลัวผมปลูกแล้วไม่เป็น นี่ครับเราไปดู
อันนี้จะเป็นพันธุ์ของมาเลนะเจ้าอันนี้ อันนี้จะเป็นงูซังคิง
มูซัมคิงนี่มาจากไหนครับ
มาเลเจ้า แต่ว่าปีสั่งต้นกล้ามาจากเบตง
อ๋อ
สั่งมาจากเบตง
ครับ
เจ้า
นี่ก็ต้นร้อยกว่าบาท
อ่า ถ้ามูซังคิงต้นละสามร้อยเจ้า
มันจะเป็นหน่วยแบบไหนมั่วเนาะมูซัมคิงนี่
มูซังคิง อ่า ลูกมันจะอยู่ที่สามกิโลลงมา
ครับครับครับ
แล้วก็เขาจะส่งออกหมดเลย
โอ้
ตอนนี้ปีสั่งมากิน
มันเป็นทุเรียนอะไรทุเรียนญี่ปุ่นเออทุเรียนเกาหลีแล้ว
ทุเรียนทุเรียนของมาเลเลยเจ้า เป็นพันธุ์ของมาเลเลย
อ๋อ
คือยอดเนี่ย เอาข้ามจากมาเลมาเสียบต้นพันธุ์
ครับครับ
ที่ฝั่งเบตง
ครับ
เจ้า
แล้วที่ว่าของที่สวนอันไหนครับ
ของที่สวนหมอนทองเจ้า
ของที่สวนเขา ผมอยากได้ที่สวนของเขาเนี่ยนี่
อันนี้เป็นหมอนทองแต่ว่าอันนี้ของปีจะเป็นไส้เล็ก
นี่ครับ ครับ
เพราะว่าไส้ใหญ่เนี่ย ทำตัน
อ่า
มันหมดก่อน
ออเดอร์มันเยอะเนาะ
เจ้าแต่ว่า
ครับ
การปลูกต้นเล็กกับการปลูกต้นใหญ่เป็นจะไดถ้าดูแลดีๆ ใหญ่ในแปลงดีกว่าใหญ่ในถุง
อืม
หนึ่ง อ่าของปีเนี่ยปีขายที่ร้อยสาบาท
ครับ ครับ
ปีขายที่ร้อยสามบาท
ครับร้อยยี่สิบบาทครับ
เจ้า
ถ้ามาจากต้นข้างบนเลยเนาะ
เจ้าแล้วก็ดูจากการทำนะจ๊ะแผลตรงนี้ จะสนิท
ครับ
นะจ๊ะแผลตรงนี้สนิทถ้าแผลตรงนี้สนิทแล้วเฮาขาย รับรองการติดเชื้อติดอย่างเนี่ยค่อนข้างจะ
อืมถ้าสมมติว่ามันติดติดไม่ดีนี่เดี๋ยวก็จะเป็นน้ำดำเป็น
บ่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะติด เจ้า มันก็จะเป็น
เชื้อราเป็นยัง
ทำให้ต้นแตกทำให้เจ้า
ครับครับอ่าครับครับ
อันนี้ก็ อันนี้จะเป็น ก้านยาว
ครับ
ก้านยาวแต่ก้านยาวนี่เขาสั่งมาก้านยาวก็พวงมณีที่บอกก้านยาวนี่สองร้อยสาว
ครับครับ ครับ
พวงมณีอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาท
โอ้โหเดี๋ยวขอเบอร์โทรเป็นเมลเนาะสำหรับคนที่สนใจอยากจะได้อ่าพันธุ์กล้าพันธุ์ของทุเรียนหรือว่าอยากจะมาดูงานก็มาดูได้ครับที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งเนาะเบอร์โทรเป็นเมลเบอร์อย่างก็ครับ
เจ้า เอ่อศูนย์เก้าห้าหนึ่งสามแปดสี่หนึ่งห้าสามเจ้าเบอร์ของเป็นแมวเนาะ
นี่ครับเบอร์เป็นเมลเนาะครับโทรติดได้โทรได้ตลอดครับเนาะ
เจ้า เจ้าโทรติดต่อได้
จะไปโทรจะไปโทรเด็กล่ำ <laughs> นี่ครับ
<laughs> ได้เจ้าถ้าสมมุติว่าไผที่ปลูกไปแล้วมีปัญหาปลูกแล้วมันบ่ใหญ่ก็มันเป็นจะได้นะเจ้าก็ปรึกลองปรึกษาพอแบบ จากประสบการณ์เฮาเนาะเฮาเฮาบ่ได้เอาวิชาการมาอู้กันก็คือจากประสบการณ์ที่ที่ปีมีอยู่นะเจ้าก็ที่ทำอยู่
ครับครับ ครับ ครับ พี่แมวเป็นคนอัธยาศัยดีมากครับวันหนึ่งมีคนมาดูงานเกือบสิบคนเขาก็จะต้องอธิบายให้อีกสิบคนฟังอ่ะทุกวันเนี่ยครับถือว่าเป็นคนมีน้ำใจดีแล้วก็ ไม่ได้หมกเม็ด
เจ้า
เนาะ
เฮาอยากจะให้ บ้านเฮามีทุเรียน เป็นเป็นแบบจะได้อะของเปิ้นอย่างอุตรดิตถ์เนาะเปิ้นก็มีชื่อเสียงในการทำทุเรียนเนี่ยแล้วเฮากับอุตรดิตถ์ก็ห่างกันบ่บ่นักนะเจ้า
ครับครับ ครับครับ อ่า แล้วแล้วผมชอบคำที่ว่า ใครได้มากินทุเรียนที่เนี่ย
เจ้า
บอกว่าอร่อยมากเนี่ยแหละโรงเรียนต้องได้มารีวิวอีกรอบนึงนะครับ
ต้องต้องมาชิมเจ้าต้องมาชิม
ครับเจอกันใหม่เดือนสิงหาเนาะครับก็วันนี้ขอขอบคุณพี่แมวนักๆเลยครับติวจ้า
เจ้า เจ้าขอบคุณค่ะ
นี่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวโรงเรียนจะไปมาชิมเนอร์ครับผม
ขอบคุณค่ะ เจ้า